อ๋อแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม ออโต้อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เราอยู่ในโปร Minecraft โปรเจกต์เอาชีวิตรอด อี พีที่เท่าไหร่วะ
อี อี พี ที่หกครับ
อืม
ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้
ที่ว่าว่ากันนะครับเราจะมาทำฟาร์มกันนะครับ
ใช่แล้วครับ เอ่อ เมื่อ เมื่อคลิปหน้าไม่ได้ทำนะครับ จบคลิปก่อน มัวแต่เล่นไงครับ มา
มันได้อะไร ก็ไม่ได้อะไร จะเล่นทำไม ไม่รู้ เว็บครับอย่าถือสานะครับ เราเอา skin ที่เว็บมาเล่นนะครับ
สกินพี่เวฟมันเท่ดีครับ
อาจจะโดนลิขสิทธิ์ก็ได้
เดี๋ยวพี่เวฟ เอ่อ บล็อก skin คืนเดี๋ยว อยากจะบอกคลิปนี้ด้วยนะครับ พี่เวฟกากครับ ผมก็กากครับ เวฟเวฟ
กากว่ะ
เวฟพี่ อยากให้เวฟพี่ มาดูครับ อยู่กับผม
นี่ครับ
ไอเวฟอีกเช่นเคยนะครับ
อ่าทำฟาร์มแล้วครับ พอแล้ว พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
เราจะมาฆ่าตัวตายนะครับ เอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุก เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียว
อย่ามัวแต่เล่นเดี๋ยวไม่ได้ทำฟาร์ม
ไป อุ้ยเหมือนกับเอเลยว่ะ หิวหิวหิว ซุปเห็ดก็เอแล้วครับ
รวยสเบต ได้แล้ว ไม่ต้องแล้ว ไปแล้ว
ต้องให้ได้มากที่สุด
เอาแค่สิบอันก็พอนะครับ
หลงบ้านเลยมั้ง
สิบอันแล้วครับไปแล้วครับ
อันสุดท้าย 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 ระหว่างที่เราเดินกลับบ้านเราจะตบซีดไปด้วยนะครับ ปะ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 ตบตบตบ กระตุก โอ้ยกระตุกกระตุกที่จริงอะบ้านน้องอยู่แถวไหนก็ไม่รู้แต่น้องเดินกับน้องตอมมาหลงบ้านนะ ก็เลยมาสร้างบ้านใหม่เลย
บ้าน บ้านน้องมีของเยอะไหมบ้านนั้น
ไม่มีน้องไม่ได้ใส่อะไรไว้
น้องสร้างเป็นบ้านใหญ่เลยเหรอ
ไม่ใหญ่ เป็นบ้านหิน เอ้ยซอมบี้ซอมบี้พูดเล่นครับ เอ้ยยายแกแล้วเว้ยไอ้หนู
นี่นะครับเราเข้าสู่วัฒนธรรมถิ่นกันแล้วครับ
ใช่ครับ เออปู เอ้ย
เออเจอ มันมันตัวที่มันตัวที่คิดที่แล้วหรือเปล่าแล้วครับมันคุ้นๆอยู่ครับ
ใช่แล้วครับ มามามา
ไม่เอาแล้วครับมันจะตายเอามาดูสิไอ้หนูใครจะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ต้องไปตรงนี้ต้องไปตรงนี้ ต้องไปตรงนี้ ต้องด้าน ด้านหลังด้านหลัง ต้องเข้าไปเรื่อยๆเอาไม้
เออ โอ้โห
เอาไม้
กูฆ่ามึงได้นะเกล โอ้ยมันเล่นแล้ว รู้สึกว่ามันจะโหดขึ้นครับ
หมดขึ้นใช่ไหมครับ
วิ่งไปฟันบนบกเลยครับ
ขอ ขอสักทีนะครับ แป๊บนึงนะครับ
จังหวะนี้นะครับผมไม่รู้แล้วครับ
ขอสักทีนะครับ ทีเดียวครับ อืม
อืม นั่นไงครับ
มาสเกลเมื่อกี้แกทำอะไรกับข้าไว้ สเกล
ทีเดียวเท่านั้นนะครับทีเดียวครับ
สเกล เฮ้ยเมื่อกี้ได้ธนูด้วย เฮ้ยนี่ไงอ้าวธนูหาย
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอา เออช่างมัน
น้องเนท
A M A M O D E E ตับตับ
พรุ่งนี้พี่ไปโรงเรียนแปดโมง
ก็ไม่ต้องไป พี่ไปบอกใครยังอ่ะ
บอกพ่อแล้ว
อ๋อ
พ่อเอ้ยบอกครูในไลน์อะครูแจ้งแล้วบอกว่าเสาร์นี้เรียน
อ๋อ โอ้ยทำไมไม่เรียนวะ
เอออดเล่นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ
ขุดตรงนี้ออกด้วยนี่
ทำไมมันกระตุกจังวะ
ผมจะพนมครับจ้ากูอยู่ไหน
เบดวายเหรอ
จาพนม เนี่ยเนี่ยไม่สวยตรงเนี้ย เปลี่ยนดิ
ไม่มีอะไรทำ ทำอะไรดีวะ
ตกแต่งบ้าน
อืม
มาพี่ตกแต่งเอง แต่งจ้ะ พี่ห่วง ว่างหลับ นี่นะครับเราก็มา
แล้วว่าเราจะออกไปเล่นเกมอื่น
เรามา อัดนะครับ เรามาอัดให้มันมีห้ากันนะครับ
เดี๋ยวนะครับ ขอ ขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ แป๊บเดียวนะครับ
I Assassin
กลับมากันต่อแล้วนะครับ
เกมอะไร
ดูนะครับ ว่าเราเล่นเกมอะไรกัน
เกมอะไร อาจ
อืมเป็นยาอ่อนขอดู วันนี้เกมเป็นยาอ่อน
ปัญญาอ่อนจริง
เดี๋ยวเอารถแบ็คออกจากก่อน
ๆให้พี่เล่นมั่งดิ โอ้โห น้องโกงเหรอ เอารถที่แรงที่สุดเลย
ไม่
แบ็กอะ
เนี่ยแบ็คอย่างโหด แบ็คน้อง
อัพเต็มยัง
ไม่ มันมีอู่มาให้แล้ว ฤดูกาล
อ๋อเคยไป
นะครับ แบ็ค แบ็คเรา
เอาแล้วไม่อัพอ่ะ
มันอัพไม่ได้ นี่มันเข้าในอู่ อุ้ย เอากวาง
รถคันไหนแรงสุดวะ
เอ้ย กวางเรนเดียร์แรงสุด
คันไหนแรงสุดอะ
กวางเรนเดียร์ ดีสุด เดี๋ยวนะดู
ไป
บินเลยแหละ
คันไหนอัพทำ
ทำอู่ละดู นี่ ตัวเรา ดูดูดูกวางเรนเดี้ยร์ซะก่อน
โอ ย
ดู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 
ทำไมไม่เอาตอนคริสต์มาสอ่ะ
เออพ้นพ้น
เอาแล้วนะครับ ผมเล่นนะครับ ติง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  ไอตะอยู่นี่มีเรื่องนะครับ
ทำไม
เพราะว่าแม่มันชื่อติ๊กไงครับ ไม่บอกเคยครับ
ล้มยาก เห็นไหมฤดูกาล
โอ้ ติ๊ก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  ออนโอ้โอ้ไปเลยครับไปเลยครับ วิ่งไปยาวๆเลยครับสิบสองกิโลครับไม่ต้องบ่นนะครับ คุณจะรู้แล้วใช่ไหมครับสิบสองกิโลเป็นยังไง ตายหาแล้วครับ นอกจากน้ำมันหมดนะครับไม่มีวันหยุดมันได้
ฤ ฤดูใบไม้ผลิ
ฤดูใบเออเจะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ในคอมในคอม
อ้าวชิบหาย
อืม restart หรือเริ่มใหม่
รีสตาร์ทโอเค จะบินไปเลยครับ บินนะบินบิน เออบินไปเลยบินเอา อือหือ
คอหักแล้ว
ครูอะ เฮ้ยพ่อพ่อพี่บอกว่าถ้าพ่อพี่ถ้าพี่เล่นกีตาร์เป็นพ่อพี่จะให้พี่เข้าวง วงดนตรีของพ่อ แอนซันต้าซันต้าฤดูอะไรแล้วครับ ตอนนี้ฤดู
ฤดูร้อน
จะ มีน้ำด้วยวะ นี่นะครับอ่า
ในไลน์กลุ่ม เพื่อนเพื่อนได้เคยพูดหยาบไหม
ไล่กลุ่มไหน
ไลน์กลุ่มเออที่พ่อเก่งอยู่อ่ะ
ไม่เคย
อืม
มันพิมพ์ กับ
แต่มันไอ้พวกนั้นมันพิมพ์คำหยาบกันนะ
อืมถ้าไม่ใช่ไลน์กลุ่มนี่ฤดูใบไม้ผลิแล้วครับ
ไม่ต้องเก็บละ ช่างมัน
เหมือนกับ
นั่น
อืม
อืมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เล่นเลย
เดี๋ยวดูครับ
อวตารนะ
เดี๋ยวดูครับ ไปละ อืม
พี่รู้แล้วพี่จะใช้รถอะไรครับต่อไปอะ แล้วก็ทำเงินได้มหาศาลด้วย ได้ทำเงินได้แบบว่าโคตรมหาศาลอะครั้งหนึ่งนี่เป็นแสนอะ อะตอง กวางบินเขากวางบิน
ซานต้าคลอสน้องว่าไม่ไม่มีจริง
ไม่มีหรอก
อืม น้องลบหลู่เลย ถ้ามีให้เอา ลูกกวาดมาให้น้องดูดิอืม นะ
อืมหรือว่าให้หิมะตกที่ประเทศไทยก็ได้
เออ
แหมมีจริงอ่ะแหม เห็นไหมมันมาตกเลยที่ประเทศไทยอะถ้ามีนะ ให้มันตกเลย
แต่ขอให้รถเดินได้อะ
อืมขึ้นไปบนนั้นเลยครับ คุณจิเพิร์เกินไปไหมครับ สามพันห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอยานพาหนะก่อนครับ มา มันต้องคันนี้
มอเตอร์คอร์ส
ฤดูกาล
อันนี้ท่อดัง เอาให้หมดเลย
ไอ้เจ๊ ชิบหาย ยัง มันอาจจะเสียเวลาสักหน่อยนะครับ อ่าสนามก่อนนะครับ เราต้องไปที่สนามก่อนนะครับ
อันนี้
เดี๋ยวนะครับ
ง่ายสุด
ปลดล็อกครับ ใช่แล้วครับ สนามนี้แหละครับ ง่ายสุดครับ
น้องอยู่ตรงสุดค่ะน้องชอบ
และผมจะเอานะครับ รถโคตรแรง งอนอนอนอโอ้ยอ่ะ
โอ้ยยก แรงเกิน
แรง พี่อัพอย่างนี้แหละโคตรแรง
ต้องไปอันนี้แล้วไง แล้วไงโอเค
<laughs> พี่บิดนิดเดียวเองตอนนั้น
มอเตอร์คอร์สครับอืมอือหือจังหวะนี้ ต้องมอเตอร์คอร์สอย่างเดียวครับ
เฮ้ยเร็วเร็วสี่สิบคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ